สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 6 กันยายนค่ะ ข้อมูลเศรษฐกิจโหมโรงก่อน Non-Farm Payrolls คืนนี้ ยอดจ้างงานเอกชน ADP ขยายตัวต่ำแสน เดือนสิงหาคมบรรดาบริษัทอเมริกันจ้างงานเพิ่มแค่ 99,000 น้อยสุดตั้งแต่ปี 2021 แถมตัวเลขกรกฎาคมโดนปรับปรุงลดลงอีก แต่ยอดขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกกลับส่งสัญญาณตรงกันข้าม Initial Jobless Claims ในรอบสัปดาห์สิ้นสุด 31 สิงหาคม ลดลงเหลือ 227,000 ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย ความคาดหวังเงินเฟ้อสหรัฐเฉลี่ย 5 ปีข้างหน้าดิ่งลงไปทำ New Low ของรอบวัฏจักร 5-year break-even inflation rate ปิดตลาดเมื่อวาน 1.87% ต่ำสุดตั้งแต่ 15 ธันวาคม 2020 ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวยาว 5-year 5-year forward inflation expectation ก็ลงมาเหลือ 2.19% เท่าจุดต่ำสุดของปี 2024 ค่ะ US Treasury Yield Curve คู่สำคัญ 210 ยังไม่หาย inverted ง่ายๆ เลี้ยงตัวใกล้ 0% โดยตัว 2 ปียังสูงกว่านิดหน่อย OPEC Plus เลื่อนกำหนดเพิ่มปริมาณผลิตออกไปอีก 2 เดือนจากแผนเดิมเพื่อพยุงราคาน้ำมันดิบ ส่วนหุ้นไทยค่ะ แผลงฤทธิ์พร้อมบาทแข็งค่า สอดคล้องกับมุมมองของเราซึ่งเชื่อว่าตลาดเข้าสู่วัฏจักรขาขึ้นรอบใหญ่ เรามีจุดมุ่งหมายส่วนตัวที่เดียวคือ all time high เหตุผลเขียนไว้ใน KTAM Weekly Strategy ค่ะ การเมืองน่าจะนิ่งหลังได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 กองทุนมุ่งสนับสนุนตลาดหุ้นได้แก่ไทย ESG และวายุภักษ์แม้ว่าไซส์ไม่ใหญ่เท่า LTF หรือวายุภักษ์ภาคแรก แต่ก็คงพอเพิ่มแรงส่งบ้างในยามที่สภาพคล่องน่าจะหลั่งไหลเข้าสู่ตลาดการเงินโลกมากขึ้น เมื่อเฟดเตรียมลดดอกเบี้ย และธนาคารกลางใหญ่หลายแห่งมีแนวโน้มผ่อนคลายค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,404.28 จุด บวก 2.84% มูลค่าการซื้อขาย 81,764 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยพุ่งขึ้นทะลุระดับ 1,400 จุด วอลุ่มหนาแน่น จากความชัดเจนของกองทุนวายุภักษ์ที่จะเริ่มลงทุนในตุลาคมนี้ ขณะเดียวกันค่ะ ตลาดหุ้นโลกเปลี่ยนธีมการลงทุนไปหุ้น Value Stock ที่ตลาดไทย อินโดนีเซียมีจำนวนมาก ประกอบกับ Valuation ของหุ้นไทยต่ำ ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 148,890 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.29% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 33 บาท 67 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าสุดในภูมิภาค เนื่องจากมีกระแสเงินทุนต่างประเทศไหลเข้ามาในตลาดพันธบัตรและตลาดหุ้น ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์ ท่ามกลางแรงขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนยังคงระมัดระวังในการซื้อขายก่อนการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ นิกิปิดไปที่ 36,657.09 จุด ลบ 1.05% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของจีน ซึ่งรวมถึงข้อมูลการค้าและเงินเฟ้อประจำเดือนสิงหาคม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 1,588.31 จุด บวก 0.14% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน เนื่องจากนักลงทุนขานรับข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐแค่ในช่วงสั้นๆ ก่อนที่จะเทขายหุ้นในเวลาต่อมา ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ 47,755.75 จุด ลบ 0.54% S&P 500 ปิดที่ 5,503.41 จุด ลบ 0.30% และ NASDAQ ปิดที่ 17,127.66 จุด บวก 0.25%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัส เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ไร้ทิศทางทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก และบดบังการปรับตัวขึ้นของหุ้นที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย CC40 ปิดที่ 7,431.96 จุด ลบ 0.92% DAX ปิดที่ 18,576.50 จุด ลบ 0.08% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,241.71 จุด ลบ 0.34%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังมีรายงานว่าการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาด ขณะเดียวกันค่ะ นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเทกซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสลงไป 0.07% ปิดที่ 69 ดอลลาร์ 15 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันในสหรัฐและจีน รวมทั้งความเป็นไปได้ที่ลิเบียจะผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้น โดยความกังวลดังกล่าวค่ะ ได้บดบังปัจจัยบวกจากรายงานที่ว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลงมากกว่าคาด รวมทั้งข่าวที่ว่ากลุ่ม OPEC Plus อาจชะลอแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 0.01% ปิดที่ 72 ดอลลาร์ 69 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 2 โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากถึง 0.50% ในการประชุมเดือนนี้ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ถึงการชะลอตัวของตลาดแรงงาน นอกจากนี้ค่ะ ตลาดทองคำยังได้รับปัจจัยบวกจากการอ่อนค่าของสกุลดอลลาร์และการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 0.68% ปิดที่ 2,543 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ